ครับสวัสดีนะทุกคนเลย นี่ก็ วันครูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เข้ามา ดูความคืบหน้าท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ประจำสำนักวิมานอสูรเนี่ย แห่งนี้นะครับ ก็ประมาณพฤษภาคมก็คงจะได้หล่อแล้วนะครับก็คงจะได้หล่อแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนะอันนี้คือตัวองค์ปู่นะครับ ความคืบหน้านะ ดูที่ตรงขาเลยแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่องทรงนะครับ เครื่องทรงยังมีรายละเอียดที่เก็บไว้เยอะแยะมากมายนะ ให้ดูแล้วกันนะครับ ใบดงใบหน้าต่างๆของท่านนะ มีงูมีต่างๆนะครับ ที่คอก็คือเป็นการที่ว่า ท่านมานะครับ ผมเหมือนนิมิตให้ฝันว่าให้ทำแบบนี้อะไรต่างๆนะ อันนี้นะครับมือฝั่งซ้ายก็ถือกระทาวุธนะครับจตุรบาลทั้งสี่นะครับบางฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาก็ถือกระบองนะครับ อันนี้คือกระบองขององค์ปู่นะให้ดูกระบองแล้วกันนะครับ กระบองนะกระบองนี้กำลังขึ้นโครงนะครับ ผม นั่นขึ้นคลองเป็นลักษณะนี้ครับกระบองของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะเป็นแต่ยังไม่เสร็จนะครับ กระบองนะเพิ่งขึ้นโครงล่างโครงนะครับ กระบองจะเป็นกีบกุหลาบนะครับ เป็นแนวกีบกุหลาบนะครับคว่ำนะกีบกุหลาบคว่ำแล้วก็ เป็นลักษณะนะครับ งูสามเสียนนะครับ ผมนะแล้วก็มีลูกแก้วอยู่ตรงกลางนะก็คอยดูแล้วกันครับออกมาก็จะสวยสดงดงามนะครับ ผมนะ กระบองของปู่นะจะแยกปั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเสียนนะครับ ส่วนเสียน ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวก็เป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะ <coughs> อันนี้ก็ให้ดูแล้วกันนะครับข้างบนก็จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ผมนะข้างบนจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะ ตรงซุ้มนี่จะเป็น นะพระพุทธเจ้านะครับสี่พระองค์นะครับ พระพุทธเจ้ามีห้าพระองค์นะครับ ยุคนี้เป็นยุคของพระสนโคดม อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ หน้านี้นะหน้าแรกเลย ของปู่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นท้าว วิรูปักษ์นะครับท้าววิรูปักษ์นะอันนี้จะเป็นท้าวทศรถนะครับ ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับนั่นก็จะเป็นลักษณะนี้ครับที่ต้องมาประกอบกันนะว่าทำไมเอ๊ะ ถึงยาวนานเหลือเกินนะครับ ในการสร้างต่างๆนะครับ ผมก็คือ ทำแพงนะว่าทำไมถึงแพงนะครับ ราคาถึงสูงนะครับ ผมเพราะว่าทำดีนะครับไม่ได้ทำช่วยนะ ทำแบบว่าทีเดียวออกมานะครับ ให้เป็นตำนานไปเลยนะครับผมนะเพราะผมคือยักษ์นะครับ ยักษ์สร้างยักษ์ย่อมรู้นะครับ ว่าควรสร้างแบบไหนสร้างอย่างไรนะครับ ผมนะ ก็รอมาไหว้มาไหว้ได้นะครับ ผมมาขอพรได้นะครับอันนี้แล้วนี่ก็คือด้านหลังองค์ปู่นี่คืออาจารย์ที่ปั้นนะครับ ปั้นคนเดียวนะไม่มีใครช่วยปั้นนะครับ ปั้นนะครับ คนเดียวนะ คนเดียวเลยนะครับ คนเดียวเลยนะทิ้งทวนครับอาจารย์บอกว่าทวนมีไว้ทิ้งนะครับไม่ได้มีไว้ฟันนะ บอกทวนมีไว้ทิ้ง และถามผมว่าอาจารย์ครับทวนมีไว้อะไรครับอ๋อผมไว้ฟันครับไม่ใช่ครับทวนมีไว้ทิ้งนะบอกอย่าทิ้งทวนเลยนะครับนะโอ้โหตายเล่นมุกผมจำไม่ได้เลยนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะ ที่ใครบริจาคดวงตาหรือบริจาคพลอยนะครับ ก็จะได้เห็นนะสูงประมาณ5 เมตรกว่านะดูแล้วผมว่าน่าจะ5 เมตรกว่าเนาะ5 เมตรกว่านะความสูงนะ5 เมตรกว่าแล้วนะครับ น่าจะ6 ล้านกว่าบาทแล้วแหละครับ ดูน้ำหนักไปแล้วนะน่าจะตันครึ่งเนาะ น้ำหนักตันครึ่งสำริดนะครับสำริดนะ6 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับ เพราะผมคือทั้งค่าแรงค่าปั้นแล้วก็ค่าน้ำหนักนะครับ น้ำหนักทองอะไรต่างๆนะถ้าเกิดเอามาเราคือต้องมาประกอบกันนะครับ ทุกอย่างมาประกอบกันหมดนะ อันนี้จะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้ม นะครับ ซุ้มนะครับ ซุ้มที่ว่าอยู่ตรงบริเวณหัวไหล่แล้วก็ตรงที่หัวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จคือรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ละเอียดมากนะครับผมเนี่ยแล้วเอามาประกอบกันนะที่ถามว่าทำไมถึงแพงทำไมถึงไม่เหมือนที่อื่นเพราะไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนปู่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนหมอปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดนะผมมักจะบอกเสมอนะครับปู่เวสสุวรรณไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดนะครับผมนะท่านไม่ใช่เป็นยักษ์ยืนยามนะท่านเป็นมหาเทพนะครับเป็นยักษ์เบอร์หนึ่งนะครับผมนะก็จะมีอะไรที่สวยสดงดงามนะครับอันนี้นะเป็นแค่ซุ้มนะครับแค่ซุ้มนะแล้วก็จะเป็นยักษ์ธรรมดาก็ต้องเนี่ยแหละครับยักษ์ธรรมดาก็ต้องฝั่งนู้นนะครับอันนี้คือยักษ์ธรรมดาแหละนะที่บอกยักษ์หัวล้านยักษ์มีเกศนะครับยักษ์มีชื่อยักษ์เสนาอันนี้กุมารยักษ์นะครับกุมารยักษ์ก็ขึ้นแล้วนะครับขึ้นรูปแต่ว่ารอทำปู่เสร็จนะครับอันนี้ก็เป็นกุมารยักษ์นะครับผมนะกุมารยักษ์ก็รอเหมือนกันนะครับรอครับรอนะกุมารยักษ์ขึ้นโครงมาแล้วนะครับอันนี้กุมารยักษ์รูปพระเวทนะที่กำลังจะสร้างโปรเจกต์ต่อจากปู่นะครับผมนะก็เหมือนคนจริงๆเหมือนจริงเลยครับแกทำสวยนะครับผมนะอันนี้นะกุมารยักษ์นะคุมไว้ก่อนนะครับกุมารยักษ์แล้วก็อันนี้จะเป็น ยักษ์ตัวเมียนะครับยักษ์ผู้หญิงนะครับยักษ์ผู้หญิงนะก็จะอยู่ที่บริเวณสำนักเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จเพราะว่าต้องทำปู่ขึ้นมาก่อนนะคือผมทำจริงนะไม่ได้แบบ เอาเงินออกวัตถุมงคลเอามาซื้อบงซื้อบ้านซื้อรถนะไม่ใช่นะครับผมนะผมมาสร้างนะครับผมนะอันนี้จะเป็นยักษ์ผู้ชายนะครับยักษ์ผู้ชายนะยักษ์สียักษ์สาอะไรที่หลายคน เวลาลงมาขึ้นทำท่ายักษ์ถือกระบองอะไรต่างๆนะครับหรือยักษ์ท่านั่งอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ตีเหมารวมว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับจริงแล้วสายยันยักษ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะ ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าสำนักผมคือสำนักอสูรนะครับอสูรก็ต้องยักษ์อยู่แล้วนะครับยักษ์อยู่แล้วนะ เกือบปีนะครับเพราะผมอาจารย์เริ่มปั้นตอนประมาณช่วงเดือนเมษาครับอันนี้ก็จะหล่อขึ้นมาด้วยนะครับเป็นสายยันพี่สายยันน้องพญายมราชนะเป็นไง ในการทำนะครับในการทำนะของผมนะเผื่อใครเป็นสายยันพี่สายยันน้องพญายมก็มาร่วมบุญได้เหมือนกันนะครับผมนะนี่เป็นคือพญายมราชนะครับ นะใครจะเป็นเจ้าภาพก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเพราะในการหล่อนะครับก็แบ่งเป็น3ส่วนอยู่แล้วนะครับส่วนหัวมีคนจองแล้วนะครับผมเนี่ยส่วนหัวมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหัวต้องมานั่งคุยรายละเอียดรู้สึกเป็นพี่ถาปณีหรือเปล่านะที่ว่าจองส่วนหัวดวงตรงดวงตาต่างๆนะครับใครจะร่วมพี่เขาก็ได้นะ จะมีส่วนหัว3ส่วนนะอาจารย์ที่อาจารย์แบ่งไว้กี่ส่วนนะ
สามส่วน
3ส่วนส่วนไหนบ้างนะ
ก็มีเสียนโน้นอ่ะแล้วก็
เสียน
ส่วน
ส่วนอก
ขึ้นเอวแล้วก็ส่วนข้างล่าง
ส่วนเอวขึ้นล่างนะแล้วก็บองอะไรคือหล่อแยกใช่ไหมกระบองกับกระทา
ครับแขนเขินไม่หล่อแยก
แขนเขินหล่อแยกแต่ก็คือแบ่งเป็น3ส่วนแหละ แล้วก็มีแยกเป็นบางส่วนนะ เพราะว่าผมก็คือทำปูเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ทำง่ายๆนะ ถ้าบุญไม่ถึงบารมีไม่ถึงก็ทำยากนะครับของพวกนี้ ทำของใหญ่นะครับสูงนะผมทำไม่ได้ทำเตี้ยๆนะดูที่จากพื้นลงมานะครับ ขึ้นไปนะครับ5 เมตรกว่าถือว่าสูงรวมฐานอีกนะครับฐานอีกประมาณ3 เมตรก็8 เมตรนะ8 เมตรนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะดูความสวยสดงดงามนะครับงดงามจริง นะคุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับผมนะแบบนี้นะครับเนี่ยที่เนี่ยแหละครับที่ผมทำนะดูใบหน้าแล้วกันนะ ดูใบหน้าองค์ท่านแล้วกันครับเปรียบเสมือนมีชีวิตนะขนาดยังไม่เกลี่ยไม่อะไรนะครับเพราะตอนนี้กำลังปรับ โครงสร้างนะครับผิวนะให้ดูสวยสดงดงามนะ ดูผู้ปั้นนะครับปั้นคนเดียวนะปั้นคนเดียวย้ำนะครับคนเดียวเท่านั้นนะครับผม ทุกอย่างนะครับมีนิมิตหมดนะครับ มีมาบอกมีมาฝันมีปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายนะครับระหว่างปั้นนะ ดูนะครับดูในการปั้นนะ ในการเผากดเผาหุ่นเผาขี้ผึ้งก็3 คืนแล้วล่ะครับ
ครับ
ที่ไม่ต้องมานั่งอยู่ยามกันพวกเราเลยนะครับ เดี๋ยวกำหนดงานนะครับกำหนดงานจะมีกิจกรรม3 คืน 4 วันนะครับ จะมีการหล่อเสร็จปั๊บแล้วก็ ทุบบล็อกเลยใช่ไหมอาจารย์
ทุบ
ทุบบล็อกให้เห็นเลยนะครับส่วนหัวก็ทุบบล็อกให้เห็นเลยนะครับ ว่าหัวเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ส่วนลำตัวส่วนงูนะในการหล่อค่อนข้างที่จะ มีขั้นมีตอนอยู่แล้วนะครับมันเป็นหล่อโบราณนะ
ครับ
หล่อแบบกรรมวิธีโบราณนะครับ ดูนะครับดูการปั้นดูการแรงต่างนะขอพรแล้วกันขอพรแล้วกันนะครับ ให้มีโชคมีลาภแล้วก็มาร่วมกันนะครับร่วมกันสร้างก็ได้นะอันนี้คือสำนักวิมานอสูรของผมนะครับโอเคนะครับผมวันนี้ไลฟ์สดนะครับคืนนี้ไลฟ์สดวันครูนะเจอกันไลฟ์สดนะครับคืนนี้นะโอเคครับสวัสดีครับ